เที่ยวทางบ่สุดเส้นอย่าถอยหลังให้คนเหยียบ ตายให้ตายหน้าพุ่นให้คนเอิ้นว่าอาหาร สวัสดีครับมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับผมพายุเขยภูไทเขาวงอีกเช่นเคยนะครับ อ่ามื้อนี้กับบรรยากาศ ยามแลงๆนะครับตะเว็นใกล้สิตกดินนะครับ ก็เอาควายเข้าหลักเข้าแลงนะพี่น้อง อ่าบรรยากาศตอนนี้ก็ แบบ คิดพ้อ นะครับ วิถีสมัยเก่าๆนะครับ สุมไฟให้ควายนะครับสุมไฟให้ควาย น้ำน้ำก็มีเขียดจะหน้าเขียดขาค่ำนะครับฮ้องแซวนะครับ กลางทงไฮทงนานะครับ พี่น้องหลายคนนะครับ อาจสิได้ <coughs> พบพ้อกับบรรยากาศแบบนี้นะครับ พบพ้อกับบรรยากาศที่ อ่าตกแลงมานอนไฮ่นอนนานะครับ พี่น้อง แต่ว่าทุกมื้อนี้ชีวิตมันก็ ผันเปลี่ยนไปนะครับ ก็คือ ต้องหนีจากบ้านไปเฮ็ดงานทำงานนะครับ ในเมืองหลวง ในโรงงานอุตสาหกรรมนะครับ พี่น้อง อ่าฝากนะครับ ฝากคลิปนี้ให้พี่น้องคนอีสานบ้านเฮาหรือภาคอื่นๆนะครับ ที่เคยมีอ่า ชีวิตประสบการณ์แบบนี้นะครับอืมเพิ่นว่าคันสิไปทางไกลให้เหลียวหลังกำของเก่าคันมาเลือดเทือเท่าเศร้าถอนอย่าสิไป กรุงเทพบ่แม่นบ้านเฮาพี่น้อง ขอบคุณครับ